มยุราครบสูตร
วันนี้มยุราครบสูตรจะพาคุณมาอร่อยกับโจ๊กรสเลิศกันที่ร้านนี้ค่ะ JOKE THE CUP แถวพุทธมณฑลสาย 2 การเดินทางง่ายง่ายง่าย เพียงขับรถไปตามถนนบรมราชชนนีขาออกที่มุ่งสู่นครปฐม จากนั้นก็มองหาป้ายพุทธมณฑลสาย 2 ทางซ้ายมือ เจอปุ๊บ ก็ให้เลี้ยวไปตามป้ายไปเลยค่ะ วิ่งไปนิดก็จะเจอกับโครงการตลาดเมตตา ก็เป็นอันถึงเป้าหมายค่ะ เพราะร้านนี้เขาตั้งอยู่ด้านหน้าของตลาดเมตตาเลยค่ะ
ร้านนี้นะ
นี่ค่ะพี่ตักร้านนี้เจ้าของร้านรออยู่แล้วค่ะสวัสดีค่
มา
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ตั๊กสวัสดีครับพี่
ะ
อันนี้เจ้าของร้านนะ
เจแบงครับ
ใช่แล้วค่ะ
อู้หน้าเด็กมากเลยค่ะ
เชิญนั่งครับ
นั่ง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 อ๋อนี่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
นั่งเลยมา อ๋อ
คุณกิติศักดิ์รัชดาพรวานิช
นะคะ
ครับ
หรือว่าคุณต้านะคะ เป็นเจ้าของร้าน JOKE THE CUP
ครับ
โอ้ต้า
เจ้าของร้านแล้วว่
สวัสดีครับ
ค่ะ
า
คุณต้าไปได้ไอเดียมาจากไหนทำไมร้านนี้ถึงจะต้องเป็นโจ๊กสไตล์ญี่ปุ่น
ผมไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยที่ญี่ปุ่นครับ
ไปญี่ปุ่นแล้ว
อ๋อ
มันก็มีโจ๊กธรรมดาที่เขาขายอยู่นั่นแหละ
เป็นไงคะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นโจ๊กเหมือนสไตล์คนไทยเอาไปขายแต่ถ้วยชามใส่เขาจะไม่เหมือนเรานะ
มันเป็นยังไง
มันเป็นถ้วยของญี่ปุ่น
ค่ะ
มันแปลกดี
แต่หมายอยากรู้ว่าทำไมโจ๊กเราต้องเป็นกระทะร้อน
ตอนแรกอ่ะเราจะเอามาเป็นโจ๊กกันธรรมดาแต่ทีนี้ดูไปดูมา ผมว่ามันไม่เด่นพอ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยทำให้มันแบบว่าให้มันแปลกไปอีกหน่อยให้มันเป็นกระทะร้อนให้มันเดือดปุดๆอะไรอย่างนี้ดีกว่ามันจะมีโจ๊กสไตล์ญี่ปุ่นด้วยซึ่งจะเป็นสูตรของเราเองโดยเฉพาะ
อ่า แล้วเป็นไงคะ ค่ะ
ที่เรามาปรับปรุงคิดเองทุกอย่างเลย
ดูที่
เมนูดีกว่า
เมนูของ JOKE THE CUP เขาเป็นยังไง
อ๋อนี่เขามีเป็นแบบว่าอันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้อะไรเนี่ยให้คุณต้าอธิบายนี่เป็นไงคะ
ครับ
นี่คืออะไร
อันนี้จะเป็นเมนูย่อยจากเมนูเล่มใหญ่นะครับ
หมายความว่าถ้าเราสั่งโจ๊ก
ครับ
เราเพิ่มท็อปปิ้งเหรอคะ
แล้วเรายังไงคะ
เราเลือกท็อปปิ้งได้เลยหรือเราจะเอาเป็นเซตสำเร็จก็ได้
เมื่อกี้เห็นคุณต้าเขาบอกว่าแบบตะลุยญี่ปุ่นเป็น signature ขอดูเมนูนี้หมายจองตะลุยญี่ปุ่น
เอาอะไรเป็นเซตก็ดีนะ โอ้ เซต ตะลุยญี่ปุ่นงั้นพี่เอาเซตเจ้าสมุทรน่าจะเป็นของทะเลแน่เลย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ใช่ครับ
คุณต้าเลือกให้หน่อยนะคะจะได้มาลองชิมกัน
แนะนำอีกจะเป็นเซตครอบครัว
เซตครอบครัว
เซตโชกุน
ค่ะ
เซตใหญ่เลยจะให้ท็อปปิ้งเป็น10
โชกุน
10อย่างเลย
เหรอ
นะ
ครับแล้วก็เมนูใหม่ที่เราจะแนะนำนะครับจะเป็นก๋วยจั๊บจับครับทะเลเผา
นะ
จับพับทะเลเผาเอ้า
ครับ
มา
มาดูก่อนหน้าตาเป็นไงคุณผู้ชมก็เตรียมน้ำลายสอไว้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
Anyone can control S 起動するだけでも success. Alright, alright, I'm the world making me a little virtual mind. パラレルになる second life 聞こえているの ID yeah. こんなレベルなら OK I'm okay I'm okay honey.
มาแล้วโจ๊กแต่ละถ้วยทำให้เรานึกถึงเวลาเราไปญี่ปุ่น
ใช
โอ่้โจ๊กเขาก็จะเก๋ๆอีกแบบหนึ่งก็จะมีวิธีการเสิร์ฟการใส่หน้าตาแบบนี้
ครับ
คุณต้าอันแรกนี่เรียกว่าอะไรคะ
อันแรกจะเรียกว่าจับครับทะเลเผาครับผม
อ๋ออันนี้จับคับทะเล
อ๋อ
ครับก็จะเป็นก๋วยจั๊บยวนซึ่งเรามาประยุกต์ให้เข้ากับ
เผา
ค่ะ
เอกลักษณ์ความเป็นญี่ปุ่น ครับ
อ๋อจับคับก็คือก๋วยจับยวนนั่นเองนะ
ใช่ครับ
คือต้มยำ
อืม
แซ่บๆพอต้มยำนึกถึงเลย
นึกถึงต้มยำของแม่ประนอมอ่ะ
แม่ประนอม
มันจะมีน้ำพริกเผาอ่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นน้ำพริกเผาแบบ
ถ้าเราจะทำเองนะ
ของแม่ประนอมเป็นสูตรแบบต้มยำ
เราจะมีทั้งก๋วยจั๊บด้วยมี appetizer อาหารทานเล่นอีกเพียบ
ค่ะ
นี่ไงของทานเล่นยายไหมดูซิมีอะไรบ้างแล้วราคาก็ไม่แพง
อืม
ไม่แพงครับ
นะคะ
โอ้ยไม่แพงจริงมีปอเปี๊ยะพระอาทิตย์อุ้ยมีหอยเชลล์ด้วย
ครับ
เออ ราคาเนี่ยพิเศษมาก40กว่าบาท50 บาทนี่ถือว่าไม่แพง
ใช่
อ้าวจานนี้
เซตตะลุยญี่ปุ่น
ครับ
อันนี้ตะลุยญี่ปุ่น
ของใหม่โอ้ดูสิ
ความพิเศษของเซตนี้นะครับก็ทั้งเซตเนี่ยจะมีแต่พวกแนวญี่ปุ่นหมดเลย
ค่ะ
เป็นสาหร่ายฮิจิกิ
เช่น อ๋อ
หมูชาบู
อ๋ออุ้ยระวังไข่แตก
ครับไข่นี่ก็เป็นไข่ออนเซ็นด้วย
อันนี้ไม่ต้องปรุงก็ได้เพราะรสชาตินี่ก็จะ
ใช่
ไม่ต้องปรุงก็ได้
กลมกล่อมเข้มข้นเลย
ไม่รู้ว่ามันในความรู้สึกก็คือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นโจ๊ก
หอมหอมสาหร่าย
ที่เครื่องเยอะต้องใช้คำนี้เนาะ
เครื่องเยอะอันนี้คือเซตโชกุน
นี่ไง
ครับจะมีท็อปปิ้งเยอะหน่อย
ค่ะ
ปกติมันเป็นเซตครอบครัวเอาไว้กินกันแบบว่าเวลามากัน 2-3 ท่านขึ้นไป
อ๋อแล้วก็แบ่งใส่ถ้วยนี้
ใช่ครับแบ่งมากินได้เลย
เลอค่ะ ถ้าเป็นมาครอบครัวก็สั่งชุดนี้ได้นะคะอย่างที่บอกคือมันมีอะไรเล่นน่ะแทนที่เราจะทานแต่โจ๊กเฉยๆนะคุณ
ชอบจังเลยอ่ะ ใช่
ครับ
ต้านะเราก็มีนู่นนี่
นิ่งๆมันน่าเบื่อ
อันนี้เซตเจ้าสมุทรครับผม
เจ้าสมุทร
อ๋ออันที่สั่งใช่ไหม
จะเป็นโจ๊กรสต้มยำ ส่วนพวกเครื่องเนี่ยก็จะมีแต่พวกทะเลล้วนๆเลย
อ๋อ ใช่ใช่
อืม
อันนี้แซ่บนะ
อืมค่ะ เวลาเปิดปิดที่นี่อะค่ะคุณตา
ที่นี่จะเปิด 4:30 ถึง 5 ทุ่มครึ่งครับผม
ก็เท่ากับว่าเอาไว้สำหรับคนที่นอนดึกๆหน่อย
ใช่ครับ
ก็มาทานโจ๊กที่นี่ 4:30
ซื้อกลับบ้านก็ได้ครับ
ซื้อกลับบ้านได้เหมือนกัน
ที่นี่กลับบ้านจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ
เป็นไงนะ
จะเป็นคัพเฉพาะของเราเก็บได้นานเป็นหลายวันเลย
อ๋อ อ๋อเหรอนี่เรามีอะไรพิเศษสำหรับแฟนๆมยุราครบสูตรบ้างไหม
ครับ
เห็นบอกว่ามีโปรโม
คุณต้า
ครับ
ชั่น
ก็สำหรับ แฟนๆรายการนะครับ
ค่ะ
แค่บอกว่ามาจากรายการมยุราครบสูตรเราจะลดทันทีเลย 10% ครับผม
10% แต่ต้องบอกนะมันนั่งเฉยๆคุณต้าบอกไม่รู้เรื่อง
ค่ะ ไม่รู้ใช่
ไม่ได้ถ้านั่งเฉยๆกินไม่รู้ก็ต้องบอกว่า
ครับ
เรามาจากมยุราครบสูตรดู
ครับผม
อ่า
รายการเห็นคุณต้าเห็นคุณตั๊กเห็นคุณยายไหมอ้าวลดให้เลย 10% จากวันนี้ไปจนถึงสิ้น
จนถึง สิ้น
สิ้นเดือน
เดือน
เดือนกุมภา
กุมภาพันธ์ครับ
สิ้นเดือนกุมภาแวะมาชิมได้บอกเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังอร่อยนะคะ
น้องกำลังเคร่งเครียดเพราะว่าเราจะต้องดูหนึ่งเมนูคุณพี่
เครียดทำไมล่ะ
เนี่ยคิดอยู่เอ๊ะจะดูเมนูไหนดีแต่จริงๆที่นี่มันเป็นโจ๊กสไตล์ญี่ปุ่น
ใช่
ครับ
หมายว่าเราก็ต้องดูแบบว่าเซตตะลุยญี่ปุ่นดีกว่า
เอาตะลุยญี่ปุ่นใช่ไหมได้เลย
ใช่
ครับ
ขอดูวิธีการทำวันนี้ต้องขอบคุณ
ครับ
คุณต้าหรือคุณกิติศักดิ์รัชดาพรวันนี้เจ้าของร้านหนุ่มซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ไฟ
ครับ
ใช
แรง
่
ชอบสนับสนุนคนรุ่นนี้เจ้าของกิจการขอบคุณคุณต้า
อ่า ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
นะคะคุณต
ขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณค่
า
คุณครับผม
ะ มยุราครบสูตร